สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่มีคุณภาพสาระข่าวสารที่เป็นประโยชน์ อัปเดตข่าวล่าสุดวันนี้ประจำวันเสาร์ที่ 11 ธันวาคม 2564 เช็คสิทธิผู้ประกันตนมาตรา 40 อาชีพอิสระ อาชีพกลางคืน สมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 รับเงินเยียวยา 5,000 บาท พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ เป็นกระแสสังคมที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปก่อนติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเช็คสิทธิผู้ประกันตนมาตรา 40 อาชีพอิสระเตรียมรับเงิน 5,000 บาทโดยอาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมไม่มีเงินเดือนไม่มีฐานข้อมูลยืนยันอาชีพเช่นอาชีพนักดนตรีศิลปิน ต้องลงทะเบียนม.40 ด้วยการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ผ่านสมาคมธุรกิจบันเทิงจึงจะได้รับเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาท โดยทางกระทรวงแรงงานได้มาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนผู้ประกอบการและลูกจ้างอาชีพอิสระที่ทำงานกลางคืนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด 2019 โดยเยียวยานักร้องนักดนตรีนักแสดงและผู้ประกอบการสถานบันเทิงคลับ ผับ บาร์แต่ต้องลงทะเบียนมาตรา 40 และได้รับการรับรอง จากสมาคมสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงอาชีพแห่งประเทศไทยก่อน ระหว่างนี้รอคณะรัฐมนตรีอนุมัติวงเงินและวันโอนเงินเยียวยาอีกครั้งคาดว่าวันโอนเงินเยียวยาไม่น่าจะเกินวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้ สำหรับเงื่อนไขม.40 รับเงินเยียวยา 5,000 บาท กลุ่มลูกจ้างที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมจะได้รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลโดยใช้เงินกู้จากทางรัฐบาลแต่ต้องให้สมาคมสมาพันธ์รับรอง ผู้ที่อายุเกิน 65 ปีที่เป็นอาชีพอิสระนักดนตรีศิลปินซึ่งไม่เข้าข่ายการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ของประกันสังคม จะมีการประสานให้กระทรวงวัฒนธรรมสำรวจจำนวนเพื่อช่วยเหลือเพิ่มเติมและเป็นผู้ดูแลเยียวยาต่อไป ซึ่งมีราวประมาณ 1.5 แสนคน รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ซึ่งทางกระทรวง แรงงาน ช่องทางการสมัคร การเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 สมัครได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ธนาคารธกสทุกสาขา เว็บไซต์ประกันสังคม www.sso.go.th Big C Supermarket Center เครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศ สายด่วนประกันสังคม 1506 เป็นต้น ซึ่งสำหรับคุณสมบัติที่จะมีสิทธิ์สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 1. ต้องมีสัญชาติไทย อายุ 15 ไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ 2. เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัท ห้างร้าน โรงงาน หรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่เป็นผู้ประกันตนด้วยความสมัครใจ ผู้ประกันตนมาตรา 39 3. ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ 4. ผู้ที่ถือบัตรประจำตัวซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 0 6 7 ยกเว้นขึ้นต้นด้วย 00 ก็สมัครได้ 5. ผู้พิการที่รับรู้สิทธิ์ก็สมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้เช่นกัน ซึ่งอย่างไรนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดต ทางช่องคุยสาระข่าวจริงจะมาทำการอัปเดตให้ฟังทันทีเลยนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดรูปกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม